กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันของป้าเงาค่ะป้าเงาค่ะเพิ่นไปทงไห่ทงหน้าเนาะค่ะ ไปทงหน้าค่ะก็ไปเห็นเขาตัดเขาแล้วค่ะ ไปโผเจ้าของเขาเนาะค่ะ ก็ได้ถามเพิ่นเนาะค่ะป้าเงาถามเพิ่นว่า คือตัดสั่นตัดจำแท้มันสิปงบ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของป้าเงาเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะ ก็ไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของป้าเงาค่ะ กับสวัสดีค่ะป้าเงาค่ะ
จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้าเงาเนาะค่ะ งวดเบิ่งหันเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะ เข้าอายุของป้าเพิ่นเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ฝันอีกแล้วค่ะฝันเกี่ยวกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
อืม
งวดนี้ก็มาฝันเกี่ยวกับทงไฮ่ทงนาอีกคือเก่าค่ะ เรื่องราวความฝันของป้าเงาเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะก็ฟังเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะ กับความฝันของป้าเงาค่ะ ฝันว่าจังไดป้า
คันว่าเขาตัดเขาว่างานบักใหญ่แป้นเอิดเติดเลยติล่ะ แต่ว่าแต่ว่าป้าก็เลยว่าตัดจนจ้ำว่ะตัดจ้ำมันสิปลงดอกเขาว่า <laughs>
จนจำจนได้ถ่วงกันเนาะป้าเนาะ
อืม เออ จนได้ถ่วงเนาะ
บ่เป็นตาสิปงสิเกิดเลย
ปลงอยู่มันหาจ้ำนะเขาตัดเปี้ยงแป้นเอิดเติดไปเลย
จำ เพียงกันกับดิน ปกติแล้วเขาสิตัดครึ่งหนึ่งเนาะ
อืม
ค่ะบ้านนี้ถ่วงเพิ่นเพิ่นว่าจังไดปะ
เพิ่นก็ว่ามันสิปลงดอกเพิ่นน่ะฝนตกมามันก็สิปลงเพิ่นน่ะ
ฝนตกมาก็สิปงเองเพิ่นว่า
เออ
ค่ะ
ป้าท้วงเขาว่าคือตัดจ้ำแท้ว่ะ
ค่ะ แต่ว่าป้าเลาะไปหยังจังได้ไปเห็นเพิ่นตัดข้าวตัดหญ้า
บ่รู้คือกันเลยแต่นี่หากไปเห็นแต่หม้องเพิ่นตัดข้าวจั่งว่าจักย่างไปหยัง
ค่ะ
ไปผัดไปเห็นหน้าพ่อใหญ่สำลีไง
คิด
อายุเลาจักเท่าไรแล้วเนาะ
ค่ะคิดบ่ออกเลย
บ่
ว่าเลาะไปหยัง
อืม ไปพ้อแต่เขาตัดในงานนา งานนาบักใหญ่ตัดแป้นเติดจั่งว่า
บ่แม่นไร่น้อยไร่ใหญ่ไร่บักใหญ่เลย
ไร่บักใหญ่เลยติล่ะ งานบักใหญ่เลยเดะ อ่า
จนเอิ้นเป็นไร่เนาะมันใหญ่หลายเนาะ
เออ จนเป็นแป้นเอิดเติด จนแป้นเอิดเติดจั่งว่าเขาตัด
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ารู้จักเจ้าของเพิ่นอยู่แม่นบ่ป้า
เออรู้จักญ้อพ่อใหญ่ใจ
รู้อายุเพิ่นบ่
บ่ บ่รู้เด้อ มันเลาเจ็ดสิบกว่าแล้วรึแปดสิบบ่ เจ็ดสิบกว่าเนาะอย่างบ่
คน
จักกว่าเท่าใดแล้วบ่รู้เนาะ
ค่ะ
เลารุ่นใดล่ะเลา เราบ่รู้เลย
ค่ะ
แต่ชื่อเจ้าของนาที่บ่ฮู้อายุเพิ่นว่า
แต่ว่าซื้อหูอยู่
ฮู้อยู่ นาพ่อใหญ่ใจ
ค่ะ
แป้นเออตืดเขาตัด
เพิ่นตัดกันจักคนป้า
ห่วยบ่เห็นเพิ่นตัดเห็นแต่แต่แป้นเออตืดยังว่าไปฮอด
ตอน
เห็นแต่เขาตัดแป้นเออตืดแล้ว
ตอนตัดก็บ่เห็น
บ่บ่เห็นตอนตัดเห็นแต่แป้นเออตืดไปฮอดเนาะ
เห็นแต่แปนเอิดเติดอยู่
อื้อ อื้อ
พ่อเจ้าของเพิ่นบ่
พ่อยังว่าพ่อใหญ่นาพ่อใหญ่ใจ
พ่อจนถามว่ามันสิปลงเอง
เออพ่อใหญ่ใจว่านาพ่อใหญ่ใจนาพ่อใหญ่สำลี
ค่ะ เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิปลงดอกจำจังซี่ก็ปลงคือเก่าเพิ่นว่าบ่ป้าบ่
แม่น
ค่ะ
ฝนตกมันกระปุงเพิ่นว่า
ค่ะ แต่ว่าหันบ่พอเนาะผู้ตอนตัดนะ
บ่บ่เห็นคนตัด
ค่ะผู้ตัดจักมีกันจักคนก็บ่จักจักแต่เจ้าของเพิ่นย่างลงมาเบิ่ง
เห็นแต่พ่อ แม่ เออ
ก็ไปพ้อเจ้าของเพิ่น
อ้าว
ค่ะ เคยฝันงวดที่แล้วก็เข้าเนาะป้าเนาะ งวดนั้นก็ฝันว่าเขานี่มาเกี่ยวข้าวเนาะป้า จ้างป้าไปเกี่ยวข้าว ก็ออกอายุของป้าเนาะ ค่ะ แต่ว่างวดนี้สิคิดว่าสิเกี่ยวกับอายุป้าบ่
บ่ฮู้คือกันแหล้ว
แต่ว่าถ้าให้ป้า ตีเป็นตัวเลขป้าสิตีเป็นตัวใด
ศูนย์เจ็ดแปดไว้ซั่นแหล้วเนาะแนวตัดเนาะ
ค่ะ
ตัดออกเบิดเนาะ
ค่ะ ตัดออกเบิด
ก็เจ็ดแปดแปดไปซั่นติ
ศูนย์เจ็ดแปด
แม่น
กับ เจ็ดแปดแปดเนาะป้า
อืม
ค่ะ ศูนย์เจ็ดแปด
สองตัวก็สิเจ็ดแปดแปดเจ็ดไปซั่นตัวเนาะ
ค่ะ ศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดแปดแปดบ่ป้าบ่
อืม
ค่ะ เจ็ดแปดแปดก็อิหยังอีกปะ
ศูนย์ เจ็ดแปดบ่เอาละ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดแต่ว่าให้ตัดเอาเนาะป้าเนาะ
อืมเจ็ดแปดแปดเจ็ดเต็ม
ตีเป็นเลขได้สามตัวเนาะ
แม่น
ศูนย์เจ็ดแปดกับเจ็ดแปดแปด
กันเอาอายุก็หกสิบเอ็ดเนาะ
อายุของป้านี่ ก็หกสิบย่างเข้าหกสิบเอ็ด
หกสิบกับหกสิบเอ็ด
ค่ะ เพราะว่าจำได้เพราะว่างวดหัน งวดเบิ่งหันน่ะมันเข้าอายุป้า
แม่น
ได้ฝันส่งเดียวกันนี่ล่ะ
แม่น
ฝันเกี่ยวกับนาเนาะ
อืมเราก็
ฝันเกี่ยวกับเขากับน้ำ งวดเบิ่งหันนั่นฝันว่าเขาจ้างป้านี่ไปตัด
ไปเกี่ยวเขา
เออไปเกี่ยวเขางวดนี้ฝันว่าเขาจ้างมาตัด ก็ส่งเก่าตัดคือเก่าตัวนั้นก็เกี่ยวก็คือ ก็ขาดคือเก่าเนาะปะ ค่ะ แต่ว่าเลขของป้าเพิ่นให้ไปเป็นแนวทางนี้ก็คือ ศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดแปดแปดเนาะป้าเนาะ
อืม
แต่ว่าให้ป้ามากมากตัวใด แปดแปดเจ็ดเจ็ดนี่
เอาหมวดนี้ละเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่ละ
เอามักเบิดเนาะป้าเนาะ
อืม
ค่ะ กะงวดเบิ่งหันกะป้าก็ฝันทั้งทั้งได้ไปเกี่ยวเขาวเขาจ้างไปเกี่ยวเขาวเนาะ วันนี้ก็ ฝันว่าเขา ตัดเขาวเนาะป้า
ตัดข้าว มีแต่ข้าวเนาะ
ค่ะฝันเกี่ยวตั้งแต่กับเขาวกับน้ำแต่ว่าก็ออกอายุป้าเนาะ
อา แม่น
ค่ะงวดนี้ป้าคิดบ่ว่าอายุป้าสิเป็นจังไดย่างเข้าหกเอ็ดเนาะว่าหันออกเนาะตะหกหนึ่งเนาะ หกสิบย่างเข้าหกสิบเอ็ดค่ะเกี่ยวกับอายุป้า ค่ะเรื่องราวความฝันของป้ามีหยังเพิ่มเติมแน่ค่ะ
บ่มีแล้วเบิดเท่านั้นแหล้ว
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ตีเอาเองเนาะให้ตีเอาเอง
มาสรุปตัวเลขของป้าเงาเนาะค่ะตัวเลขของป้าเงาค่ะเจ็ดแปดแปดค่ะ ศูนย์เจ็ดแปดเนาะค่ะป้าเงาเพิ่นฝันค่ะฝันว่า ทงไฮ่ทงนาเขาค่ะตัดเขาค่ะไปพ้อเจ้าของเพิ่นอยู่เนาะค่ะถามว่าคือตัดจำตัดสั้นแท้ค่ะ เจ้าของนาเพิ่นว่าเดียวกับปรุงค่ะเพิ่นตีเป็นตัวเลขค่ะ ตัดเป็นเจ็ดเนาะค่ะเจ็ดแปดแปดค่ะ ศูนย์เจ็ดแปดเนาะค่ะ ศูนย์ก็คือตัดถิ่มเพิ่นก็ว่าศูนย์เปล่าค่ะ เพิ่นตีเป็นศูนย์เจ็ดแปดค่ะ อายุของป้าเงาเนาะค่ะอายุของเพิ่นหกสิบย่างเข้าหกสิบเอ็ดปีค่ะ วันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำแน่เด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของป้าเงาเนาะค่ะสวัสดีค่ะ